ครับ เรียนเชิญเข้าห้องพิธีสงฆ์ครับ คุณพ่อคุณแม่คู่บ่าวสาวนั่งข้างหลังนี้ครับ ญาตินั่งข้างนี้ครับ อ่ะ เชิญคู่บ่าวสาวประเคนถวายน้ำฉันเชิญครับ เจ้าบ่าวเป็นผู้นำเจ้าสาวเกาะแขนต่อศอก ยกแต่ขวดน้ำวางไว้ท่า เรียนเชิญครับญาตินั่งข้างนี้ครับ คุณพ่อคุณแม่นั่งข้างหลังนี้ครับเชิญข้างนี้ครับไม่ต้องถอดรองเท้าครับไม่ต้องถอดรองเท้าเข้ามาเลยครับ เชิญญาตินั่งข้างนี้ครับคุณพ่อคุณแม่คู่บ่าวสาวนั่งข้างนี้ครับ ตอนนี้ตอนนี้เราก็จะได้ภาพนะครับคู่บ่าวสาวประเคนถวายน้ำฉันแก่พระสงฆ์ครับ เชิญครับมานั่งให้เรียบร้อยเลยครับ เรียนเชิญคุณพ่อเจ้าบ่าวครับ เรียนเชิญคุณพ่อเจ้าบ่าวครับ ครับนั่งให้เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะทุกท่านนั่งเรียบร้อยแล้วก็ขอกล่าวเปิดงานครับขอสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สโมสรตำรวจน้ำตำบลนายครับวันนี้วันดีเป็นศรีวันเป็นวันมงคลฤกษ์มงคลชัยวันนี้ตรงกับวันที่ เก้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นวันประกอบพิธีมงคลสมรสให้แก่คู่บ่าวสาวเจ้าบ่าวของเราคือน้องปอนะคุณครูปอเจ้าสาวก็คือคุณครูฟ้านะครับพิธีมงคลสมรสวันนี้นะครับเป็นแบบประเพณีไทยพิธีแรกคือพิธีสงฆ์คู่บ่าวสาวก็จะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันนะครับพระสงฆ์ทั้งเก้ารูปก็จะเจริญพระพุทธมนต์ประสิทธิ์ประสาทพรเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและทุกท่านเลยนะครับขอเริ่มพิธีสงฆ์เลยครับลำดับแรกครับขอเชิญคู่บ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญที่โต๊ะหมู่ครับกราบพร้อมกันช้าๆสวยๆ แล้วกุมมือกัน จับเทียนต่อเทียนชนวนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ธูปสามดอกหมายถึงพระพุทธเจ้านะครับพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณพระกรุณาธิคุณ เทียนหมายถึงพระธรรมแสงสว่าง ส่องนำทางชีวิตดอกไม้หมายถึงพระสงฆ์ครับ วันนี้มาจากไหนครับ จากประจวบนะครับอำเภออะไรครับ อำเภอเมืองนะครับ กันเองนะครับสบายๆนะครับมีแต่ญาติๆพี่ๆน้องๆ ต่อด้วยเทนถวายขันน้ำมนต์และพานสายสิญจน์ครับ เชิญนั่งที่ครับจัดเสื้อผ้าให้สวยงามครับให้เรียบร้อย เดี๋ยวทีมงานช่างภาพไปดูแลความเรียบร้อยให้ครับ อ่ะ เชิญครับอีกที่นึงครับไม่ต้องถอดครับไม่ต้องถอดเข้ามาเลย รอเลยนะครับ ตอนนี้ผู้บ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วนะครับขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้งเก้ารูปจากวัดมหาวงศ์ครับที่มีเมตตาเดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์ประสิทธิ์ประสาทพรเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวเนื่องด้วยเป็นวันประกอบงานพิธีมงคลสมรสครับขอเชิญทุกท่านพนมมือครับ ตั้งใจเปล่งวาจาบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลและสดับรับฟังพระพุทธมนต์ครับ สาธุอิมินาสักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ